หกต่อหนึ่งครับมาดูเจ้าบ้านเสิร์ฟหัวครับปั๊บเข้าให้ครับเจ้ากรเปิดครับ เจ้ากรว่าไงครับ โอ้โห ครับ ลงไปกองกับพื้นครับ น่าจะเป็นวันเสาร์ครับ ปั๊บเลยโอ้โหไม่โดนครับ มาครับหนึ่งครับ ยกมาแจ็คกี้โอ้สบายเลยถูกใจถูกใจครับอย่างนี้ นี่ เจ็ดต่อหนึ่งครับ ทีเดียวโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ หนึ่งต่อเจ็ดครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ โอ้โห
ดีเปลี่ยนทรง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดต่อหนึ่งครับเสิร์ฟหัวมาลูกนี้ครับเจ้ากรเปิดหนึ่งครับ ยกมาอย่างนี้ครับป้าบก็ให้ครับ
ลูกดีเปลี่ยนทรงต่อเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ครับเปิดสายครับ ยกมา ป้าบก็ให้ลูกนี้โอ้โห
เปลี่ยนทรง
เจ็ดหนึ่งครับแจ็คกี้เซิร์ฟ
ครั้งที่ห้าแล้ว
ปั่นโค้งอ๋อ
แต่ก็เตะทุกวันครับ
ครับผม โอ้โหติดเกี่ยวครับ อย่างนี้แจ็คกี้ป้าบก็ให้โอ้โหนี่ดีใจครับแจ็คกี้บอก แปดหนึ่งครับ รับยากเกิน หมุนเตี้ยว หอหนึ่งเหรอ โอ้โห นี่ แปดหนึ่งครับ หมุนไปอีกแล้วครับ ฉาบหนึ่งครับ ยกสองเจ้ากรเขียวโอ้โหติดเขียวครับ โอ้ย ยังได้ครับเจ้ากรบอกป้าบก็ให้ครับตรงนี้โอ้โห เอาไม่อยู่ครับ มันจะดึกแล้ว เออได้น่าจะเป็นวันที่แปด
เห็นโปรแกรมอยู่
อ๋อเห็นโปรแกรมอยู่ใช่ไหม อ๋อเออใช่ใช่
คู่กับเบียร์เชียงดาวก็ ส่งห่างมั่งไกลมั่งก็
<laughs>
แก่ตามภาษานะครับ
ต่อสาม
อันนี้ใส่เสื้อเวทเชียงดาวมาสนามน่าจะเป็นโรงเรียนเบียร์เป็นหนึ่ง
ก่อนใส่เต็มข้อครับตรงนี้โอ้
ต่อแปด
สามแปดครับโอ้โหตรงนี้ไม่เข้า
แปดต่อสาม
เสิร์ฟหัวลูกนี้ครับโอ้ไม่เข้า
ต่อแปด
สามแปดครับ ปาบเข้าไปโอ้โหลูกนี้
ดีก่อนได้แต้มดีต่อแปด
สี่แปดครับ ปาบเข้าให้ เอาแล้วครับได้ไหมหนึ่งแต้มครับ
ดีก่อนได้แต้ม ห้าต่อแปด
ห้าแปดครับ เปิดลูกนี้ครับสวยครับ โอ้โหติดเกี่ยวครับ ไหลมาเจ้ากรวิ่งเตะลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับ
ดีก่อนได้แต้มต่อแปด
สกอร์หกต่อแปดครับ ตัดลูกนี้โอ้โหเกือบข้ามครับ
เสิร์ฟเสียต่อหก
แปดหกครับ ปั่นลูกนี้โอ้ ยังได้ครับเจ้ากรปาบก็ให้ลูกนี้โอ้
ดีเป็นทรง
หกต่อแปดครับ ตัดหลังเท้าลูกนี้ครับไปแล้วครับ ไหลมาแจ็คกี้ครึ่งรอบครับโอ้โหยังอยู่ครับ เจ้ากรว่าไงครับลูกนี้ปาบก็ให้ครับโอ้โหมา เจ็ดแปดครับ หลังเท้าลูกนี้ครับ แจ็คกี้ปาบให้ติดเกี่ยวครับ เจ้ากรติกลางคอร์ดครับโอ้โห หงายท้องเลยครับ
เข้าแล้วนะครับเอาแล้วครับ
โอ้โหครับ
เอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันฟัง
นั่งทำใจก่อนนะครับทำใจไม่ได้ครับ
หายใจลดต้นคอไฟไหม้
เจ้ากรไม่น่าเกี่ยวเลยครับลูกนี้ครับ
ไปแล้วครับ
แปดต่อแปดนะครับเกมสิบเอ็ดนะครับหลังเท้าลูกนี้ครับโอ้
สุดยอดนะครับ
ยังอยู่เอาแป๊กครับ
ตายเลยเรียบร้อย
โอ้โหเจ้ากร
เรียบร้อย
ขอเล่นเองครับ หยอดลูกนี้โอ้โหจะกี่เกี่ยวหลังเท้า เหยียบโอ้โห เพื่อนบอกอะไรครับเนี่ยเพื่อนบอก แปดต่อแปดครับเกมสิบเอ็ดครับนี่เสิร์ฟหัวมาปีนี่หน่อยเจ้ากรบอก เดี๋ยวโอ้โห แจ็คกี้อีกแล้วครับเพื่อนบอก <laughs>
เอฟ ซี เนี่ยมาติดตามก็
แปดเท่าครับเจ้ากรเตะท้ายคอร์ดโอ้โห
วันที่แปดอีกวันหนึ่งนะครับ
แปดต่อแปดโอ้โหเปิดได้ครับตรงนี้เจ้ากรเสิร์ฟหัวนะครับ โอ้โหตัดเบาๆครับ
ตอนเจ้าตั้มลงน้ำหมดแล้วครับ
แปดต่อแปดครับเจ้ากรเตะท้ายคอร์ดลูกนี้โอ้โหเกือบข้ามนะ
จบละ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเร็ว
ครับกรรมการยังไม่ขาดนะครับ แปดต่อแปดนะครับเรามาดูลูกเสิร์ฟหัวกัน ปาบก็ให้ลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามครับ แปดเท่าครับ พับโอ้โหยังไม่ข้ามนะครับ แปดต่อแปดครับ โอ้โหไม่ข้าม แปดต่อแปดครับเจ้ากรเตะท้ายคอเดียวโอ้ดีครับ เก้าแปดครับเจ้ากรนำแล้วครับเตะลูกนี้โอ้มาครับ ต้องอาศัยลูกเตะท้ายคอร์ดของเจ้ากรนะครับ
สิบเอ็ดนะ
แต้มเดียวครับสิบต่อแปดครับเจ้ากรปาบอีกแล้วครับโอ้โหเสาหักครับลูกนี้ แปดสิบครับเสิร์ฟหัวลูกนี้ครับ เปิดหนึ่งครับ ยกมาเจ้ากรเขียวติดเขียวโอ้โห ตบพื้นไปหนึ่งทีครับ โมโหตัวเองนะ ลูกเดียวเกมติดโอ้ จบเกมไปที่เรียบร้อยครับ เจ้ากรนะครับเอาชนะไปนะครับ โดยสกอร์สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ สองคนนี้ไม่ออกจากสนามครับยังงอนกันอยู่ <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ